ลำดวนงงไหมครับ
มากี่คนมากี่คน
สั่งนั่งนะครับ เดินชิดข้างลำตัว การฝึกสุนัขสามารถทุกสายพันธุ์สามารถฝึกได้นะครับ สั่งให้รอนะฮะ รอคอยคำสั่ง handler ก็จะ มีคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็น เสียงหรือว่าสัญญาณมือนะครับ ก็ สามารถใช้เป็นคำสั่งในการฝึกสุนัขได้นะครับ สั่งให้มาหานะฮะ
ดับ ดับมานี่
เป็นงานแรกของน้องลำดวนนะครับค่อนข้างจะตื่น เดี๋ยวเราจะ